สวัสดีครับท่านผู้ชมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ช่องสุขภาพนะครับต้องบอกเป็นช่องสุขภาพเพราะว่าเป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์สุขภาพแห่งชาติที่พยายามไปดูในพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับว่าเขามีความรู้สึกในการคิดตั้งแต่กระบวนการแรกเริ่มนะครับวิธีการแก้ไขจนถึงเรื่องของนโยบายแต่ละเรื่องนโยบายเนี่ยทำงานได้อย่างไรนะครับผมเองเคยเกิดขึ้นครับจากโครงการความร่วมมือสื่อเพื่อการพัฒนาสังคมนะครับสื่อที่ว่าที่เรื่องของการติดตามงานแบบนี้ครับว่างานในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีใครทำอะไรอยู่ที่ไหนในทุนพื้นที่เนี่ยมีทุนจำนวนมากแต่ทุกวันนี้ปรากฏว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสได้มีการรวบรวมทุนพื้นที่ วันนี้เช่นเดียวกันท่านผู้ฟังครับและท่านผู้ชมเราได้มีโอกาสมาในพื้นที่นะครับลุ่มน้ำภูมีลุ่มน้ำภูมีนั้นเป็นลุ่มน้ำที่มีพื้นที่ที่เรียกกันว่าการสะสมทรัพยากรมาแต่เนิ่นนานตั้งแต่สมัยบรรพกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดเจอเรือเก่าสมัยโบราณจนทั้งมีการขยายผลว่าน่าจะมีการรักษาทรัพยากรและจัดให้มีการอนุรักษ์กันมากขึ้นจะนำท่านเข้าสู่ในเรื่องของเวทีเลยว่าเขาเริ่มกระบวนการอย่างไรและจะมีการจัดทรัพยากรอย่างไรมีผู้คนร่วมมากน้อยอย่างไรไปสู่เรื่องของนโยบายได้หรือไม่หรือธรรมนูญที่ว่าเนี่ยครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับทิศทางนโยบายเช่นเดียวกันเราไปเรียนรู้พร้อมกันครับท่านผู้ชมครับ เชิญครับ
วัฒนธรรมจังหวัดจากกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
ธรรมนูญเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่มาว่าพอทำเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ย ทำไมต้องมาทำเรื่องลุ่มน้ำแล้วเกี่ยวเกี่ยวโยงกันยังไง ถ้าสุขภาพในความหมายเดิมเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของสาธารณสุขเป็นเรื่องของหมอเป็นเรื่องของพยาบาลนะครับพอความคิดแบบนี้ครับทำให้ทุกคนมองว่าสุขภาพเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรานะครับเขาก็เลยทำให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากขึ้น พอพูดถึงความสมดุลของมนุษย์นะครับในสี่ด้านก็คือร่างกายเรื่องจิตใจเรื่องสังคมเรื่องปัญญา ทีนี้พอเราขยายเรื่องสุขภาพให้กว้างแบบนี้นะครับเรื่องของลุ่มน้ำเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบสุขภาพหรือเรื่องของสุขภาพนะครับ
งานก็ควรจะเพิ่มเกี่ยวกับสถาบันทางการศึกษาเข้าไปในโครงการด้วยนะครับ สุดท้ายหมายเหตุตรงที่ว่าในการจัดทำธรรมนูญลุ่มน้ำภูมิก็เป็นเครื่องมือในการวางกรอบและระเบียบการทำงานของชุมชนกับหน่วยงานภาครัฐและภาคีกำหนดใช้เป็นมาตรการในการปฏิบัติ เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
เดี๋ยว เรียงเรียงหาตรวจครับผมเป็นอะไร
ที่มาของชื่อคือชื่อรัตภูมิรัตภูมิว่ารัตภูมินะในส่วนของต้นน้ำชาวบ้านที่อยู่ต้นน้ำเคยอยู่ในพื้นที่รัตภูมิเนี่ยอำเภอรัตภูมิอำเภอควนเนียงนี่จะเรียกว่าชื่อคลองรัตภูมิแต่ในส่วนส่วนที่เรียกว่าคลองภูมิคือส่วนที่อยู่ปลายน้ำฉะนั้นในขณะที่เราทำกิจกรรมร่วมกันตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเป็นต้นมาถึงขณะนี้ เราน่าจะมีความคิดกันว่าน่าจะใช้ชื่อยังไงก็แล้วแต่ที่เป็นชื่อร่วมกันเข้าใจในความเป็นภาคีร่วมกันเนี่ยก็เลยมีมติว่าเป็นที่มาของชื่อผนวกกับรัตภูมิกับภูมิผนวกกันว่าเป็นรัตภูมินั่นคือที่มาของชื่อเครือข่ายอนุรักษ์และพัฒนาคลองรัตภูมิครับ โดยสภาพโดยรวมแล้วจะเห็นได้ว่าในในสถานการณ์ปัจจุบันนี้คลองรัตภูมิค่อนข้างจะมีปัญหานะครับเราจะเห็นได้ว่าสภาพสภาพของคลองมีตอนนี้ตอนนี้ค่อนข้างจะตื้นเขินโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งนี่น้ำค่อนข้างจะไม่ค่อยมีถ้ามีก็ค่อนข้างจะจะขาดในขาดเป็นบางช่วงฉะนั้นด้วยด้วยภาคีที่เราคิดว่าเรารวมกลุ่มกันเป็นเครือข่ายเนี่ยเราน่าจะมา ความคิดและตกผลึกร่วมกันว่าเราน่าจะมีกติการ่วม หรือว่าน่าจะมีเข็มทิศที่กำหนดทิศทางของพวกกลุ่มพวกเราหรือว่าคลองคลองรัตภูมิทั้งหมดทั้งหกสิบสามกิโลเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะไปในทิศทางแบบไหนฉะนั้นเลยมีความคิดว่าเราน่าจะมีธรรมนูญลุ่มน้ำขึ้นมาสักหนึ่งฉบับเพื่อเป็นกติการ่วมกันในการใช้น้ำตอนแรกก็มีการประชุมร่วมทั้งภาคีทั้งหมดว่าทั้งทั้งสมาชิกเครือข่ายทั้งหมดนัดประชุมร่วมกันว่าเราน่าจะแบ่งฝ่ายกันทำงานโดยเฉพาะแบ่งฝ่ายแต่ละส่วนให้ไปรับผิดชอบด้วยกันโดยเฉพาะเวทีแสดงความเห็นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก คืออยากให้ชาวบ้านเนี่ย ได้มีความได้มีส่วนร่วมจริงๆเนี่ยในฐานะเขาเป็นเจ้าของประเทศในฐานะเขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยชาวบ้านต้องมารู้ว่า กติการ่วมที่ชาวบ้านจะถือปฏิบัติต่อไปในอนาคตมีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยในเฉพาะฐานทรัพยากรเนี่ยชาวบ้านน่าจะรู้ว่าณวันนี้สถานการณ์ณวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว เราน่าจะหวงอะไรไปบ้างเราน่าจะฟื้นฟูอะไรบ้างเราน่าจะอนุรักษ์ไปบ้างตอนนี้คือเป็นเวทีแสดงความเห็นต่อไปในอนาคตหลังจากนั้นก็เป็นเวทีมาปรับปรุงแก้ไขในส่วนไหนบ้างที่เราเห็นว่ามันไม่เข้ากับบริบทของลุ่มน้ำมันไม่เข้ากับ ประเพณีวัฒนธรรมของลุ่มน้ำก็มาปรับปรุงแก้ไข สุดท้ายคือประกาศใช้เมื่อประกาศใช้นั้นก็เราจะได้ทำธรรมนูญที่สมดุลแต่หลังจากประกาศใช้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราต้องมาคุยกันว่าชาวบ้านปฏิบัติการได้อย่างไรครับ
ที่ผ่านมาในการ ดูแลในเรื่องของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและโดยเฉพาะในการ ร่วมกับพี่น้องกลุ่มองค์กรเครือข่ายในการทำงาน และก็ได้สะท้อนในเรื่องของความคิดเห็นในเรื่องของ ปัญหาต่างๆนะครับในเรื่องของปัญหาต่างๆที่ที่เกิดขึ้น ในเรื่องของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลายไม่ว่าเรื่องป่าเรื่องน้ำเรื่อง สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับที่ที่เป็นปัญหา ก็มีกรอบแนวคิด ในเรื่องของ การทำในเรื่องของกติกาในเรื่องของข้อตกลง ร่วมกัน โดยใช้ชื่อว่าธรรมนูญลุ่มน้ำภูมินะครับ ซึ่งเป็นกรอบกติกา ในการให้ทุกคนได้ได้มีส่วนร่วมและก็ได้ทำข้อตกลง ในเรื่องการใช้ทรัพยากรก็ดี ไม่ว่าในเรื่องของ ดินน้ำป่าอะไรต่างๆภูเขา โดย โดยมีกติการ่วมกันข้อตกลงร่วมกัน
ถ้าเป็นในพื้นที่นะครับในพื้นที่ต้นน้ำเนี่ยกับกลางน้ำเนี่ยพื้นที่ปัญหาหลักเนี่ยก็คือเรื่องป่าไม้ การบุกรุกทำลายป่าไม้ ไม่ว่าในพื้นที่ ในเขต ในพื้นที่ต้นน้ำมันมีสองสองเขตครับป่าสงวนแห่งชาติเพื่อเทือกเทือกเขาบรรทัด อีกอย่างหนึ่งก็คือป่าสงวนหรือว่าเขตป่าป่าเศรษฐกิจ มันมันขนาดสองฝั่ง ป่าเศรษฐกิจเนี่ย ติดกับ สตูล เทือกเขาบรรทัดเนี่ยติดกับพัทลุงตรังเนี่ยครับมีการตัดไม้ทำลายป่าเยอะ และในในในตำนวนเนี่ย อยากให้ คนในทั้งสี่อำเภอนะครับคือ รัตภูมิ ควนเนียงบางกล่ำและก็หาดใหญ่บางส่วนเนี่ย ได้มีการอนุรักษ์ป่าและก็ฟื้นฟูป่าเพิ่มขึ้นครับ
สิทธิของชุมชนและความเท่าเทียมกันความเสมอภาคกันของชุมชนนะครับเราต้องมองในในในเรื่องนี้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ในธรรมนูญเนี่ยเรามองถึงบริบทของลุ่มน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำซึ่งทุกคนเนี่ย มีการรักน้ำอนุรักษ์น้ำและหวงแหน ทรัพยากรซึ่งเป็นของเรา แต่เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่กว้างมีความยาวมีระยะทางถึงหกสิบสามกิโลเมตรนะครับหกสิบสามกิโลเมตรนี่จาก พูดง่ายว่าจากเขาแก้ว อาจจะกล่าวถึงว่าจากภูผาไหลมาสู่ทะเลเนี่ยที่จะออกทะเลสาบตรงปลายน้ำบริเวณหาดปากบางเนี่ยนะครับ ตรงนี้มัน และโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับคนในพื้นที่เนี่ยจะมีพื้นที่ตลอดสายน้ำเนี่ยนะครับตลอดลุ่มน้ำเนี่ยจะมีอยู่สี่วัฒนธรรม ตั้งแต่ไทยพุทธ มุสลิมคริสต์และก็จีนคนไทยเชื้อสายจีนนะครับตรงนี้ในในภาพรวมของของความแตกต่างทางเชื้อชาติวัฒนธรรมนะครับและ ระบบภูมินิเวศของแต่ละโซนของลุ่มน้ำเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันโดยสิ้นสิ้นเชิง ดังนั้นเมื่อเรามองว่าการการการทำงานตั้งแต่ของเครือข่ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ย นะครับถ้าเรามองถึงภาพรวมนี้ต่างคนต่างทำทั้งลุ่มน้ำเนี่ยแต่จุดมุ่งหมายเดียวกัน แต่เราไม่เคยมาคุยกันว่าเราจะทำอย่างไร ให้มันต่อเนื่องกันโดยที่ศึกษาผลกระทบว่าเออถ้ากลางน้ำจะทำอย่างนี้นะมันจะมีผลกระทบต่อต้นน้ำและปลายน้ำอย่างไร ใช่ไหมครับหรือปลายน้ำจะทำอย่างนี้มันจะมีผลกระทบ ถึงกลางน้ำและต้นน้ำอย่างไร ทำนองเดียวกันปลายน้ำเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่รับ รับน้ำจากจากทั้งต้นทั้งกลางใช่ไหมครับและเป็นตัวที่จะผลักดันน้ำไปสู่ทะเลสาบ ดังนั้นเหมือนอย่างที่ผมกล่าวนะครับว่าเราจะรักษาลุ่มน้ำและทะเลสาบไว้อย่างไร อย่าให้ทะเลนั้นเป็นทะเลที่เหม็นสาบเนื่องมาจากการทำลายและก็สารเคมีที่อยากอยู่จาก ไอกระแสโลกาภิวัตน์อะไรเข้ามาในการทำเกษตรเคมีเข้ามาแทนที่เกษตรอินทรีย์อะไรทำนองนี้มันก็ส่งผลต่อระบบนิเวศทั้งหมดดังนั้นไอ้สิทธิความเท่าเทียมของชุมชนเนี่ยทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถ้าเรามาเกลี่ยมาเฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุขกันเนี่ย ตรงนี้ผมว่ามัน มันจะชัดเจนนะครับเราหาหาหาความเป็นรูปธรรมในการเขียน นะครับแล้วก็ค่อยมาเปรียบเทียบกับคำในการเขียนธรรมนูญเนี่ย ไม่อยากจะใช้นามธรรม ถ้าคำคำที่มันเป็นนามธรรมมันก็มาตีความกันไม่จบมันต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเหมือนกฎหมายของประเทศไทยในปัจจุบันนี้แหละ ดังนั้นถ้าเราจับรูปธรรมเนี่ยจับต้องได้ทำได้ความเท่าเทียมในเชื้อชาติศาสนาและความเท่าเทียมของคนตลอดลุ่มน้ำหรือตลอดสายน้ำเนี่ยในการจัดสรรผลประโยชน์ นะครับนั่นคือสิทธิความเท่าเทียมข้อที่สอง เมื่อเราเท่าเทียมกันในในพื้นที่แล้ว มันโดยสภาพความเป็นจริงเราก็ปฏิเสธภาครัฐไม่ได้ นะครับตามความเป็นจริงแล้วเราปฏิเสธภาครัฐไม่ได้เมื่อเราปฏิเสธภาครัฐไม่ได้เนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะรับ หรือไม่รับโครงการต่างๆขนาดใหญ่ของภาครัฐ อันอาจจะเกิด อันตรายหรืออาจจะเกิดการทำลายฐานทรัพยากร ฐานวัฒนธรรม วิถีชีวิต ประเพณี รวมไปถึงความมั่นคงทางอาหารพื้นที่ที่สร้างความมั่นคงทางอาหารที่เรามีอยู่ก่อนแล้ว นะครับ
ท่านผู้ชมครับมาถึงวินาทีสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าภาพตั้งแต่เริ่มต้นมาว่าการที่ทำงานร่วมกันเหมือนกับความหลากหลายของทางด้านลุ่มน้ำภูมิมีเส้นทางผ่านหลายเส้นทางที่เป็นพื้นที่ร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นการจัดเรื่องของการหาเวทีเพื่อที่จะรับฟังเรื่องของธรรมนูญเนี่ยครับเป็นแค่จุดประกายนะครับเมื่อจุดประกายเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยมีการลงเวทีนะครับแล้วก็ถามประชาสังคมทั่วไปว่าที่ออกมาเป็นเรื่องของธรรมนูญเนี่ยครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับผมเข้าใจว่าเรื่องราวแบบนี้จะเป็นเรื่องใหม่ในบ้านเราค่อนข้างมากนะครับหลังจากที่มีธรรมนูญชะแล้นะครับผมคิดว่าประเด็นวันนี้คงจะจุดประกายในความคิดไม่มากก็น้อยนะครับของสถานีวิทยุโทรทัศน์สุขภาพแห่งชาติผมชวลิตเกิดชื่น ร่วมรายงานกับเวทีนี้ครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ